สวัสดีครับผม ผมเป็นครูประจำชั้นของลูกสาวคุณนะครับ มึงจำกูได้ไหม ไม่ได้อะ มึงจำกูได้ไหม คุณคือผู้ปกครองของแอมสินะครับ อ๋อใช่ครับใช่ครับ มึงจำกูได้ไหม เฮ้ยน้อง ค่ารถเมล์อะ เดี๋ยวลงป้ายเนี่ยพี่ โอ้โหไอสัตว์หลายงานแล้วนะมึงเนี่ย อ้าวพี่ นอกจากส้นตีนเนี่ยก็มีแต่คาเฟอีนเท่านั้นแหละครับที่ทำให้รูแปงตื่นตัว เฮ้ยไอแปงพูดผิด แอบมองเธอเมื่อยามหลับไหล ดูไรยังซาเป็นคนเดิม เฮ้ยแปง
อย่าเถอะ
มึงจะร้องเพลงอะไรนักหนาวะ อ้าวบิลลี่ ก็กูว่าไงสัตว์ เฮ้ยน้อง ค่ารถอะเดี๋ยวลงป้ายเนี่ยพี่ โอ้ยสัตว์ ค่ารถไม่ใช่ค่าขึ้นไอ้เหี้ย แม่งขึ้นทุกทีทุกทีไม่เคยจ่ายเลยเด็กเหี้ยอ้าวพี่ครับ นอกจากคาเฟอีนเนี่ยก็มีแต่ส้นตีนเท่านั้นแหละครับที่ทำให้ลูกแปงตื่นตัว แอบมองเธอเมื่อยามหลับไหลดูไรเดียงสาเป็นคนเดิม
เฮ้ยแปง
ยามเธอ มึงจะรักในการร้องเพลงอะไรนักหนาวะ โอ้ยบิลลี่ กูไม่ได้รักในการร้องเพลงเว้ย แต่กูรักในเสียงดนตรีเว้ยสัตว์สิ้นปีเนี่ยหินเหล็กไฟมานะเว้ย แล้วกูเตรียมไปชนแม่งในงานด้วยเฮียกูบอกเลยงานเนี่ยกูเฉิดฉายแน่เฮียกูต้องเกิดเว้ยงานเนี่ย ครับพี่ลูแปง ผมเชื่อพี่ครับ กี่ปีกี่ปีพี่แม่งก็เฉิดฉายทุกวันแหละครับ งานแม่งตั้งสิ้นปี มึงจะเรียกอะไรนักหนาวะ อ้าวบิลลี่ มึงสะกดคำว่าเป้าหมายไม่เป็นหรือยังไงวะไอ้ชาย เป้าหมายเขาไม่ไว้พุ่งชนเว้ย เฮ้ย ไปหน้ารถไอติมเว้ย ลุงจอด โอ้โหไอติมเป็นของโปรดเลย เฮ้ยป้ายหน้าชนเว้ย ลุงจอด เฮ้ยอินเว้ย ชนเว้ย อย่าเสือกไอ้สัตว์ให้เพื่อนกูเกิดบ้าง บิลลี่